สำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ใช้งาน Line OA หรือ Line Official Account อยู่แล้ว อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ช่วยทำให้ร้านค้าดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น นั่นก็คือ Account Page ซึ่งเปรียบเสมือน Mini Website นั่นเอง ทำได้ง่ายๆ เพียงคุณเข้าไปเลือกรายละเอียดที่ต้องการแสดง แล้วกดที่เพิ่มปลั๊กอิน เท่านี้ธุรกิจของคุณก็จะมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองได้ง่ายๆ ใช้เวลาไม่นาน แถมประหยัดค่าใช้จ่าย ไม่ต้องเสียเงินเพื่อจ้างโปรแกรมเมอร์มาเขียนเว็บไซต์ และคุณยังสามารถปรับแก้เนื้อหาเองได้ด้วย มาดูกันว่าเราสามารถเพิ่มข้อมูลอะไรบน Account Page ในแต่ละส่วนได้บ้าง โปรไฟล์เป็นส่วนที่มีไว้เพื่อให้ข้อมูลพื้นฐานที่สำคัญของร้านค้า และเราสามารถเพิ่มปุ่มที่โปรไฟล์ได้ไม่เกิน สาม ปุ่ม ขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการให้ลูกค้าทำสิ่งใด เช่น ใส่ปุ่มให้กดโทรหาได้เลย ปุ่มตำแหน่งที่ตั้ง บอกพิกัดหน้าร้าน ปุ่มบัตรสะสมแต้ม ปุ่มเว็บไซต์ เป็นต้น โดยที่ส่วนของปุ่มสามารถเปลี่ยนสีเพื่อช่วยดึงดูดความสนใจได้ตามที่ต้องการ และมีสีให้เลือกถึง สามสิบ เฉดสี ข้อความสำหรับใส่รายละเอียดเพิ่มเติมได้พร้อมกัน ทั้งตัวอักษรและรูปภาพ อาจจะเป็นการแนะนำธุรกิจว่าคุณทำอะไร ขายอะไร ส่วนนี้สามารถใส่รายละเอียดข้อความได้สูงสุดถึง สองพัน ตัวอักษร คอนเทนต์ล่าสุด ระบบจะดึงโพสต์จากไทม์ไลน์ขึ้นมาแสดงที่ส่วนนี้โดยอัตโนมัติ และสามารถเพิ่มรูปภาพหรือวิดีโอได้สูงสุด เก้า ภาพ ซึ่งในแต่ละภาพก็สามารถใส่คำอธิบายสั้นๆได้สูงสุดถึง สองร้อย ตัวอักษร Collection Collection เป็นเหมือนแคตตาล็อกที่ให้คุณเพิ่มสินค้า ใส่รูป ชื่อ และรายละเอียดสินค้าแต่ละตัวที่คุณอยากนำเสนอได้สูงสุด หนึ่งร้อย ชิ้น ข้อมูลพื้นฐาน ส่วนนี้จะแสดงข้อมูลพื้นฐานของธุรกิจ เช่นคำอธิบายร้านค้า เวลาทำการ ราคา เบอร์โทรศัพท์ เว็บไซต์ วิธีชำระเงิน สิ่งอำนวยความสะดวกในร้าน หรือแผนที่แสดงตำแหน่งที่ตั้ง วิธีสร้าง Mini Website หรือหน้าบัญชี มีดังนี้ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์ manager dot line dot biz สอง คลิกที่โปรไฟล์เพื่อตั้งค่าหน้าบัญชี สาม คลิกที่เครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่มปลั๊กอิน จากนั้นเลือกเนื้อหาที่เราอยากให้แสดงบนหน้า Mini Website เช่น คอลเลกชัน คูปอง หรือข้อมูลพื้นฐาน จากนั้นคลิกตกลง ปลั๊กอินทั้งหมดสามารถเพิ่มได้สูงสุด ยี่สิบ ปลั๊กอิน สี่ เมื่อเลือกปลั๊กอินแล้ว จากนั้นให้ใส่รายละเอียดของแต่ละปลั๊กอินตามที่เลือกไว้ แล้วคลิกที่บันทึก ห้า เราสามารถเลือกใช้งานปลั๊กอินที่อยากให้มีบนหน้า Mini Website ของเรา โดยคลิกที่เปิดใช้ เท่านี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อย